สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีครับคนติดตามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องเบนซาวแอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ตอนนี้มีสินค้านะครับ เป็นคอร์สนะครับ ลูกค้าบอกให้รีวิวให้เบิ่งแน่นะครับผมสองตัวนะครับ Accord กับ Modify นะครับผม Accord กับ Modify นะครับผมมันนี้มารีวิวทั้งสองตัวนะครับผม รีวิวทั้งสองตัวนะครับ เอาฟังน้ำเสียงของมันนะครับ น้ำเสียงมันบ่ต่างกันหรอกครับผมผมว่าคือกันเลยนะครับผม ใจดีทั้งสองนะครับผมกะผมติดต่อวิธีต่อ ผมติดต่อแจ็คเข่า power นะครับผม แจ็ค คอร์ดไปหา power เลยนะครับผมบ่พลาดยังเอาตัว Modify ก่อนนะครับ Modify ก่อนนะครับ ติดต่อไปเบิ่งทั้งสามทางทั้งสองทางนะครับผม น่าจะสั้นๆเนี่ยนะผมถือกล่องผู้เดียว นะเพราะเขาครับ ครับผม โอ้ยผมถือผู้เดียววัฒนัดนะครับ สั้นๆเนี่ยนะครับผม วัดสาเบิ่งเอาครับ <coughs> เสียบสายนะครับ อืม อืมเปิดแอมครับ นี่นะครับ เขาแอมเลยนะครับ ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ว่าได้ใส่นะครับสองตัวนี้ว่าได้ใส่ แอมคอร์ดนะครับ คอร์ดติดแล้วนะครับ คอร์ดติดแล้ว ผมจะลอง Modify ก่อนนะครับ เปิดเพลง เปิดเพลงนะครับผมเปิดเพลงธรรมดา นี่แหละ เสียงขึ้นก่อนนะครับผมจะบ่ค่อยได้ยิน อ่ะเจ็ดสิบนะครับผม อ่ะผมจะลองเป็นเสียงกลางก่อนนะครับลองเป็นเสียงแหลมก่อนครับอ่ะ volume ศูนย์ นะครับเปิด volume ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสามทางก่อนนะครับความที ระหว่างแหลมกับกลางนะครับ สามจุด สามจุด หาเคนะครับผมที่ผมบอกไปครับบ่เกินนี้นะครับนี่ นี่เสียงแหลม นี่เสียงแหลมนะครับผม อยู่ประมาณนี้ครับระหว่าง ผมไปซูมให้แกครับค่าผู้ใดตัดคอร์ดนะครับนี่ นี่ครับสามจุดห้าเคหรือว่าประมาณนี้ก็ได้นะครับผม อยู่ระหว่างช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ อ่ะไว้ฝ่าไปนะครับมันสองตัวมันศีรษะ อันนี้ผมจะย้ายเสียงกลางนะครับย้ายเสียงกลาง ย้ายมาเสียงกลางนะครับ อ่ะย้ายเสียงกลาง สั้นๆเนี่ยนะครับ อ่ะผมไม่ได้อ่อนลงเลยนะครับมัน ใส่มันหลวด อันนี้ย่านกลางนะครับ อันนี้ความทีกลางกับเบียดนะครับผม ร้อยสามสิบ ประมาณนี้ก็ได้นะครับร้อยสามสิบ ร้อยถึงร้อยสี่สิบนะครับประมาณนี้นะครับความที ตัดให้ประมาณนี้นะครับ ผมหาตาตั้งกล่องบ่ว่ามาตั้ง เดี๋ยวหาหาตั้งกล่องกันครับ อ่ะไปหาตั้งกล่องแล้วนะครับผมเอาขาตั้งกล่องนี่แหละมันจังบ่สั่นนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางอยู่นะครับ เสียงกลางอยู่ อ่าอันนี้เราไปเร็วๆเลยครับมัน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 ล่องสองตัวนะครับ เสียงเบียดนะครับ เสียงเบสเสียงเบสเสียงเบส เสียงเบสนะครับนี่ ได้ยินไหมครับเสียงเบสมันสิเป็นความถี่ต่ำนะครับ อาจจะบ่ค่อยได้ยินชัดปานใดนะครับแต่ว่าก็พอได้ยินนะครับลองฟังเบิ่งนะครับ นี่ครับเสียงเบสนะครับอันนี้กับความถี่ เบสระหว่างเบสกับกลางนะครับระหว่าง คือผมบอกนะครับร้อยจนไปฮอดร้อยสามร้อยสี่นะครับประมาณนี้นะครับตัดมันอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาขางนี้กันเลยนะครับ มันจังบ่เสียเวลาครับ แหลมก่อนนะครับแหลมก่อน ความถี่คือผมบอกครับความถี่ กลางกับแหลมอยู่ประมาณสามบ่เกิน สามจุดห้า เค นะครับอยู่ประมาณนี้ นะครับผมเบียดก็อยู่ประมาณที่ผมบอกนะครับร้อยหอดร้อยสี่นะครับ เสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมนะครับผมแต่เขาตัดลงมาอีกมันจะเป็นแนวดีครับ มันสิแบบโคตรละเอียดนะครับผมแล้วมันสิบ่มีโทนเสียง โทนเสียงลักษณะแบบ ความโทนเสียงของธรรมชาติของมันนะครับมันเฮากดมันปวดนะครับ ถ้าเอาขึ้นไปหลายมันสิติดมันติดกลางหลายนะครับ เนี่ย มันติดกลางหลายนะครับผม อยู่ประมาณนี้พอดีนะครับผมเสียงกลางตัว เสียงกลางต่อไปเลยนะครับผม นี่ครับเสียงกลาง ทุกตัวสองตัวนี้ราคาเดียวกันนะครับผมอยู่พันหาพร้อมจัดส่งนะครับผมพร้อมส่งให้เลยนะครับทั่ว ทั่วประเทศนะครับผมประเทศไทยนะครับ
ดีนะพี่น้องเอ้ยผู้ใดเมืองอีสานเสาอีสานเหงาอย่าฝ่าว่าแขนผู้รับพรฝ่าอีสานไว้บ่สกเศร้า
นี่ครับ สภาพสวยนะครับ
เสียงพินบาดเจ้าเจ้าเสียงแค้นบาดเจ้าเจ้าเอามาใส่เป็นคำก่อน เป็นวิถีเรื่องเล่าวของคนแต่ไทยบ้านตรงตรงคือคำตันว่าจะให้ยองเอกลักษณ์คาลัมนี้แท้เสียอีสานครับ กับสุดยอดระบบเสียงมีคุณภาพครับจากทีมงานเป็นซาวแอนไลท์ ร่วมกับสีสันบนเวทีวันนี้นะครับ
ง่ายเสียงเบียดนะครับผมไปเร็วๆเลยครับมันสองตัวนะครับมันศีรษะ ได้ยินบ่ครับพ่อได้ยินบ่เสียงเบียดเป็นเสียงต่ำนะครับที่ผมบอกบอกไปแล้วนะครับ เสียงเบียดเป็นเสียงที่ต่ำนะครับผม อ่ะผมจะกดเป็นสองทางนะครับบาทนี่ สองทาง กดสวิตช์นะครับสองทางนะครับนี่ผมเห็นตัวโยมตัวตัวอย่างนะครับมันกดคือกันนะครับ สวิตช์สองทางนะครับนี่กดตัวนี้ลงนะครับ มันสิบอกมันเขียนในบอกเบิดนะครับผม คนที่ใส่งานเป็นกะ มันมันบอกเบิดนะครับสามทางต้องปล่อยสองตัวนี้สองทางต้องกดตัวนี้ลงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม บ่มีหยังยากนะครับคอร์ด อ่ะนะครับสองทางความสัมพันธ์มันสิอยู่ระหว่าง ตัวนี้นะครับ เป็น volume ของ ของไฮนะครับผม มันนี่ว่าเกี่ยวเลยนะครับบาทนี่ เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ความถี่ระหว่างเบสกลางแหลมเพราะเป็นสองทางนะครับ นี่ แต่ผมว่าบ่ขึ้นสูงนี่ เสียงเบส นะสังเกตว่าครับ ผมบ่ลงต่ำ กะ สองทางตัดซ้ำไหนจะคือผมบอกนะครับผมระหว่างร้อยไปหาร้อยสี่สิบได้คือกันนะครับผม นี่สองคือกรณีสองทางนะครับ ไปอีกข้างหนึ่งครับไปเร็วๆนะครับ มันหลายครับ เสียงขึ้นนะครับเสียงขึ้น นี่ครับว่าเกี่ยวนะครับผม อันนี้ทางนี้นะครับบาทนี้ นี่นะครับ
เสียงตบมืออีกสักครั้งครับผม
ไปไปอีกแผ่นหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวมันเสียเวลานะครับ มันเตะได้ที่แล้วนี่ โอ้แปดแล้วตัวนี้ครับเอาฝ่าไฟฝ่าไฟ ใหญ่แจ็คครับใหญ่แจ็ค นี่ครับใหญ่แจ็คนะครับไม่ใช่ตัวทึ่ง ใช่ตัวทึ่ง เรียบสามทางก่อนครับ สามทางก่อนสามทางก่อนนะ ข้างนี้ก่อนนะครับว่าข้างนี้แหละ ตัดทึกเอานะครับมาเสียเวลาเจ้าของ เสียงแหลม เอาก็ว่าอยู่ครับบ่ได้เสียบสายไฟเครื่องฟ้าวโอ้ สายไฟก็บ่เสียบ อายุคือบ่ดัง ติดแล้วนะครับติดแล้วติดแล้วแต่ผมฝ่าวนะครับคลิปมันสียาวนะครับ มันสีหนาเบื่อยาวหลาย ความทีผมบ่บอกแล้วนะครับความทีคือกันนะครับ แถมนะครับ กลาง
โอ้ยติงกับแก้มโทคนและเที่ยวกระดาไฟทุยเสร็จจากการเล่นยาก่อนตามคะแนน
เบสนะครับ อย่างนี้ตรงนี้นะครับเนาะเบสเป็นเสียงต่ำที่ผมบอกไปแล้วนะครับ มันต้องเร่งขึ้นจักหน่อยเบส ฟังพี่ครับบัดนี้ ฟังตัวนี้ คือเก่าครับความถี่ ความถี่คือเก่าเลย ครับแหลม แหลมนะครับ น่าจะได้ยินนี่ดอกนะครับไปเร็วๆเลยครับกลาง ถ้าผมถ่ายตัวเดียวผมจะไปจะซ่าให้อยู่นะครับอันนี้มันสองตัวนะครับรีวิวให้เบิ่งนะครับบ่เสียเวลา ว่าใช้งานในปกติบ่นะครับ กลาง
โอ้โน โอ้โน โอ้โนละโอ้โนโอ้โน โอ้โนละโอ้โน โอ้ โน
เบส เบสนะครับ อ่ะสองทางครับบาทนี้ สองทาง ก็คือเก่าครับตัวนี้มันนี้ว่าที่เกี่ยวแล้วนะครับเอาลงหมุนลงนะครับสองทางกดหลังๆคือเก่านะครับ เสียงขึ้นเปิด
นับวันนี้จะกลับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกงเสียงแคนกล่อมเสียงส่งตน
สิบสองนาทีแล้วครับ
ลงตนละแล่นแตนตรงเอเสียงแคนกล่อมเสียงสอ
โอ้โดน อ่ะขานี้ครับสองทางนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ก็บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว บ่เกี่ยวนะครับ เสียงนี้ตัวนี้ขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ
อ่ะนี่นะครับ ทุกสองตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมปกติทุกตัวนะครับผม ราคาคือพันหาพร้อมจัดส่งนะครับผมทั่วประเทศไทยนะครับผมใช้ได้ทุกตัวเสียงคือกันครับบ่ต่างกันดอกครับผม ถ้าสนใจก็โทรมาได้นะครับโทรมา เฟซผมอยู่ถ่ายคลิปสุดท้ายนะครับเป็นซาวแอนไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เฟซนะครับยังงงกับเพจนะครับซื้อเดียวกันนะครับก็โทรมาก่อนก็ได้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแต่กดแชร์ให้ ไทยบ้านเฮานำนะครับผม ไทยละเอียดไทยภาคอีสานบ้านเฮานะครับผมซอยกันนะครับผม กะ ผู้ใดมีการมีงานนะครับว่าจ้างกันได้นะครับหมอลำเต็มวงเต็มหยังนะครับผมขายเรื่องของเรื่องหมอลำนะครับช่องผมผมบอกไปแล้วนะครับผม มีเรื่องหมอลำให้เบิ้งขายของความรู้สาระนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ถ้าได้มักกะฝากกดไลค์ให้นำนะครับผมกดติดตามผมนำแน่นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนนำ ลายพิมพ์พิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ